ชวนรู้จัก QD OLED Panel เทคโนโลยีจอแบบใหม่ ให้สีสดและดำสนิทมากขึ้น QD OLED Panel นะครับเป็นเทคโนโลยีหน้าจอแสดงผลแบบใหม่ที่ผสมผสานจุดเด่นของ Quantum Dot แล้วก็จอ OLED เนี่ยเข้าด้วยกัน พัฒนาโดย Samsung นะครับมาตั้งแต่ปี 2012 จากนั้นเนี่ยก็มีการร่วมทุนกับ Sony ครับแล้วก็มีการเปิดตัวสินค้าตัวแรกในปี 2021 ครับผ่านมา 3 ปีนะครับเทคโนโลยีนี้ก็ยังไม่ได้รับความนิยมมากขึ้นเท่าไหร่ครับเพราะด้วยราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ Techhub นะครับขอชวนไปทำความรู้จักว่ามันแพงแต่มันดียังไงกันสำหรับแหล่งกำเนิดแสงของ QD OLED Panel นะครับใช้แสงสีน้ำเงินจากจอ OLED เป็นแหล่งกำเนิดแสงหลักนะครับผ่านชั้น Quantum Dot Color Filter เพื่อแปลงแสงสีน้ำเงินเนี่ยให้กลายเป็นแสงสีแดงและสีเขียว ส่วนสีน้ำเงินบางส่วนนะครับสามารถผ่านมาได้เลย แต่หากเทียบกับจอ OLED นะครับใช้เม็ดพิกเซลในการสร้างแสงสีแดง สีเขียว และก็สีน้ำเงินโดยตรงครับ ทีนี้จุดเด่นของ QD OLED Panel นะครับดีกว่ายังไงทำให้สีสันสดใสแม่นยำมากขึ้นครับ โดยแสดงสีสันได้กว้างมากถึง 80%หากเทียบกับ DCI-P3 ที่ใช้ในทีวี OLED ทั่วไปครับ จุดเด่นต่อมานะครับให้ความดำสนิท สามารถควบคุมการหรี่แสง เพื่อให้ได้ความดำที่มืดสนิทยิ่งขึ้น เหมาะกับการเล่นเกมหรือการดูหนังเพื่อให้ได้อรรถรสขั้นสุดครับ อีกอันหนึ่งคือสะท้อนแสงน้อยนะครับช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถมองเห็นภาพบนหน้าจอได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับสามารถลดแสงสีฟ้าได้มากกว่า โดย QD OLED นะครับสามารถลดทอนแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตา เพราะแสงนั้นผ่านฟิลเตอร์มาแล้วครับ หากเทียบกับจอ IPS นะครับที่ใช้ในการเล่นเกมแล้วเนี่ยแผงจอ QD OLED นะครับถือว่าสเปคสูงกว่ามาก แต่ปัจจุบันนะครับยังมีราคาค่อนข้างสูง และมีไม่กี่แบรนด์เนี่ยที่หยิบเอาเทคโนโลยีจอ QD OLED Panel เนี่ยมาใช้ในการสร้างจอสำหรับการเล่นเกมครับ แต่หนึ่งในนั้นนะครับก็คือ msi MEG 3424 QD OLED นะครับ Gaming Monitor ระดับ High End ที่ออกแบบมาเป็นจอโค้งขนาด 34 นิ้วระดับ 2K อัตราการ refresh rate เนี่ยสูงสุดถึง 175 Hz เลยทีเดียว และได้รับการรับรอง VESA Display HDR True Black 400 นะครับ รับรองว่าภาพที่ได้เนี่ยจะสดมากที่สุด หากใครสนใจนะครับ ลองไปดูโปรโมชั่นพิเศษได้ในงาน Commart Comtex ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 7-10 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนานะ รับรองว่าได้โปรโมชั่นที่น่าโดนมากๆครับ